สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Memorandum นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Diablo 4 ครับ โดยคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปแนะนำนะครับ skill หรือว่า Passive ของแต่ละอาชีพที่ได้จากการทำ quest ของประจำอาชีพนั่นเอง โดยอาชีพแรกของเรานะครับ ผมจะเริ่มไปที่ Barbarian นะครับ ซึ่งอาชีพนี้นะครับจะมี quest อยู่ที่ Die Step นะครับ ถ้าเกิดใครที่เลเวล 15 แล้วก็สามารถทำ quest นี้ได้เลยนะครับ โดย skill เสริมของอาชีพ Barbarian นะครับมีชื่อว่า Expertise ครับ โดย Expertise นะครับเป็นความสามารถ Passive นะครับที่จะเสริมให้กับเรานะครับตามอาวุธที่เราใช้ตามอาวุธที่เราชำนาญนั่นเอง ยิ่งเราใช้อาวุธนั้นๆ มากขึ้นเท่าไหร่นะครับความชำนาญก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับ โดยชนิดของอาวุธที่ Barbarian สามารถถือได้นะครับมีด้วยกัน 7 ชนิดนะครับ ได้แก่ขวานมือเดียว mace มือเดียว ดาบมือเดียว ขวาน 2 มือ polearm ดาบ 2 มือ mace 2 มือครับ โดยเมื่อเราสวมใส่เทคนิคของแต่ละอาวุธนะครับ ก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นดาบ 2 มือนะครับ เมื่อผมทำ damage เนี่ย damage ผมจะมีอยู่ 100% และผมจะได้ damage เพิ่มอีก 2%เป็น Bleeding Damage ที่มีระยะเวลา 5 วินาทีครับ โดยยิ่งผมมีค่าความชำนาญของอาวุธดาบ 2 มือมากขึ้นเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ของ Damage Bleeding ก็จะเยอะขึ้นตามจำนวนของเลเวลที่เยอะขึ้นนั่นเอง และเมื่อผมมีค่าความชำนาญที่เลเวล 10 นะครับ ผมจะได้รับโบนัสเพิ่มก็คือ ผมจะทำ Damage Bleeding แรงขึ้น 30%เป็นเวลา 5 วินาทีหลังจากที่ผมฆ่า monster นั่นเองครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าค่าความสามารถเทคนิคของแต่ละอาวุธเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปครับ อย่างเช่น ขวานมือเดียวนะครับ ขวานมือเดียวเนี่ยมีความสามารถในการเพิ่ม critical chance เมื่อเราเจอกับ monster ที่เลือดต่ำกว่า 35%นั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดเราอัพไปจนถึงเลเวล 10 นะครับ เราก็จะมีโอกาส Lucky Hit เมื่อเรา critical chance นะครับ มีโอกาส 55%ที่จะเพิ่ม attack speed มา 6%เป็นเวลา 2 วิครับ และถ้าเราถือขวานมือเดียว 2 ข้างเนี่ย ก็จะได้ attack speed เพิ่มขึ้นเป็น double นั่นเองก็คือเพิ่มขึ้น 12%นั่นเองครับ โดยแต่ละอาวุธก็สามารถอ่านได้ในหน้า Expertise เลย โดยแต่ละเทคนิคนะครับเราสามารถเก็บได้อย่างอิสระเลยนะครับ ขอเพียงแค่คุณถืออาวุธชนิดนั้น แล้วก็เอาไปต่อสู้กับ monster ครับ ไม่จำเป็นจะต้องสวมใส่เทคนิคนั้นๆอยู่นะ คุณสามารถเปลี่ยนเทคนิคได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าคุณจะพอใจเลยนะครับ ไม่มีค่าเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น ขอแค่มีเลเวลเราก็สามารถคลิกเปลี่ยนได้แล้ว อาชีพต่อมานะครับก็คืออาชีพ Rogue นั่นเองครับ อาชีพนี้ก็จะมี quest ให้ทำตอนเลเวล 15 เช่นกันครับ สามารถทำ quest ได้ตามปกติ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีหน้าต่าง Specialization ขึ้นมานะครับ นี่ก็คือความสามารถของ Rogue นั่นเอง โดยความสามารถแรกนะครับ เราจะเรียกว่า Combo Point ครับ โดยความสามารถนี้ก็คือจะให้เราโจมตีด้วย Basic Skill นะครับ เพื่อเก็บ Combo Point ครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ Core Skill เพื่อปลดปล่อย Combo Point ทั้งหมดที่เรามีครับ และได้ damage เพิ่มเติมขึ้นนั่นเอง ซึ่งพอเราเลือกใช้ Combo Point แล้วนะครับ เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้ที่ Core Skill เนี่ย ก็จะขึ้นคำอธิบายเกี่ยวกับ Combo Point มาครับ อย่างเช่นในกรณีของ Rapid Fire ครับ Combo Point 1 Combo Point เนี่ยจะเพิ่มทั้ง damage แล้วก็เพิ่มทั้งลูกธนูที่ยิงออกไปด้วย ตามนี้เลยนะครับ มาที่ในความสามารถที่ 2 กันนะครับ นั่นก็คือ Inner Sight นั่นเองครับ โดยความสามารถของ Inner Sight นะครับ ก็จะเป็นการ mark หัว monster ไว้ตัวหนึ่งครับ เมื่อเราทำการโจมตี monster ตัวที่โดน mark หัวนะครับ ซ้ำๆๆๆนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มหลอดของ Inner Sight นั่นเอง เมื่อหลอดของ Inner Sight เต็มนะครับ เราจะมี Unlimited Energy นั่นเองนะครับ ก็คือใช้ skill ได้ไม่จำกัดนะครับ mana ไม่ลดนั่นเองนะฮะ เป็นเวลา 4 วินาทีครับผม โดยหลอด Inner Sight นะครับ ก็จะอยู่ข้างๆกับหลอดของ Energy เลยนะครับ เมื่อเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย ก็จะขึ้นคำอธิบายนะครับว่า เวลาเราตีมอนหลอดนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเต็มเราก็จะได้ Unlimited Energy นั่นเอง ความสามารถสุดท้ายนะครับของ Specialization ก็คือ Preparation ครับ เป็นความสามารถที่เรานะครับจะสามารถลด cooldown skill Ultimate ได้นะครับ จากการที่เราใช้ Energy ทุกๆ 100 หน่วยนะครับ Ultimate Cooldown เนี่ยจะลดลง 5 วินาทีครับ ทุกๆ 100 Energy ที่เราใช้นั่นเองนะ และเมื่อเราใช้งานสกิล Ultimate นะครับ สกิลอื่นๆที่ cooldown อยู่เนี่ย ก็จะถูก reset cooldown ในทันทีนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงความสามารถของ Specialization นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่เสียค่าคอร์สไม่เสียอะไรเลยนะครับ เปลี่ยนตรงไหนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องกลับเมืองด้วยนะครับ อาชีพต่อมานะครับก็คืออาชีพ Sorcerer นั่นเองนะครับ โดยที่ quest ของ Sorcerer ก็จะเริ่มต้นที่เลเวล 15 เช่นกันครับ เมื่อเราทำ quest เสร็จก็จะได้ความสามารถพิเศษของคลาส Sorcerer มา สำหรับคลาส Sorcerer นะครับค่อนข้างจะพิเศษกว่าคลาสอื่นๆครับ เป็นการปลดล็อก Enchantment Slot นะครับ Enchantment Slot เนี่ยมีความสามารถในการที่เราสามารถเอาสกิลใดๆก็ได้นะครับ ที่เป็นสกิลใช้งานของเรานะครับ เอามายัดไปใน Enchantment Slot ครับ แล้วสกิลนั้นๆนะครับก็จะมีเงื่อนไขในการใช้งานเป็นสกิลแบบ auto นั่นเองครับผม โดยผมจะขอยกตัวอย่างนะครับเป็น 2 สกิลเบื้องต้นที่ผมยัดเอาไว้นะครับ ก็คือสกิล Ice Shard แล้วก็สกิล Firebolt นั่นเองนะครับ โดยสกิล Ice Shard นะครับจะมีความสามารถเมื่อมีศัตรูติดแช่แข็งในระยะบริเวณหน้าจอเราเนี่ยสกิล Ice Shard เรานะครับก็จะ auto ยิงไปใส่มอนตัวนั้นที่ติดแช่แข็งทันที และสกิล Firebolt นะครับ เมื่อเราทำ damage ใส่มอนตัวใดตัวหนึ่ง มอนตัวนั้นจะโดน damage เป็น burning เข้าไปด้วยนะครับ ก็คือทำให้ติดสถานะ burning ด้วย มี damage 1,500 เป็นเวลา 8 วินาทีนั่นเอง หมายความว่าผมสามารถใช้สกิลอะไรก็ได้ยิงมอนครับ มอนตัวนั้นก็จะติด burning ทันทีนั่นเองครับ โดยเราสามารถเปิดดู enchantment slot ของ Wizard ได้ด้วยการกดตัว S บนคีย์บอร์ดนั่นเองครับ แล้วก็จะมีสล็อตขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งสล็อตอันแรกครับจะปลดล็อกตั้งแต่เลเวล 15 ส่วนสล็อตที่2เนี่ยจะปลดล็อกที่เลเวล 30 นั่นเอง สามารถปรับเปลี่ยนสกิลที่ใส่ในสล็อตได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีคอร์สใดๆทั้งสิ้น สามารถเปลี่ยนได้แบบอิสระเลย เอาละครับ ต่อมาจะเป็นอาชีพที่มีความสามารถของคลาสที่ค่อนข้างจะยุ่งยากที่สุดในทุกอาชีพครับ นั่นก็คืออาชีพ Druid นั่นเอง โดยเราสามารถทำ quest ความสามารถคลาสของ Druid ได้ตั้งแต่เลเวล 15 นะครับ เหมือนกับอาชีพอื่นๆเลย แต่ความยุ่งยากของมันครับมีมากกว่านั้น นั่นคือเราจะต้องไปเปิด stronghold ที่ Scosglen ซะก่อนครับ เราถึงจะสามารถทำ quest ของ Druid ได้ แต่เท่านั้นก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าคุณน่ะจะต้องไปตามเก็บขวดสปิริตเพื่อเอามาปลดล็อก passive แต่ละอย่างที่อยู่ในความสามารถของ Druid ด้วยนะครับ โดยการที่เราจะได้ขวดสปิริตแต่ละขวดมาเนี่ย ก็มาจากการที่เราจัดการ monster นั่นเอง และดูเหมือนว่ามันจะจบแค่นั้นใช่ไหมครับ แต่ว่ามันยังไม่จบครับ มันมีเรื่องของ Spirit Binding ด้วย โดยเมื่อคุณเอาขวด Spirit ไปให้ NPC ครบทั้งหมดแล้วเนี่ย หลังจากที่คุณปลดล็อก Spirit Boon ครบทั้งหมดแล้ว คุณจะต้องไปเลือก Spirit Binding ด้วย โดย Spirit Binding เนี่ยอธิบายง่ายๆเลยนะครับ ก็คือคุณเลือกที่จะผูกวิญญาณกับสัตว์ชนิดไหน ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดของ Druid เนี่ยก็จะมีกวาง มีนก มีหมา แล้วก็มีงูนั่นเองครับ ซึ่งพอคุณเลือกผูก Spirit Binding กับสัตว์ชนิดไหนไปนะครับ ในความสามารถของสัตว์ชนิดนั้นเนี่ย คุณสามารถเลือก boon ได้ 2 ชนิด ซึ่งถ้าเกิดชนิดอื่นที่คุณไม่ได้ผูกเนี่ย ก็จะเลือกได้เพียง 1 ชนิดนั่นเอง แต่ Spirit Binding นะครับ เลือกผูกได้แค่ชนิดเดียวเท่านั้นนะ จากที่คุณได้เห็นบนหน้าจอนะครับ ผมเลือกที่จะผูกวิญญาณกับน้องงูนะครับ ซึ่งทำให้ผมเลือกความสามารถ boon ของน้องงูเนี่ยได้ 2 ชนิด แต่ว่าในสัตว์ชนิดอื่นเนี่ยผมก็จะเลือกเพียง 1 ชนิดนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมี 1/1 กับ 2/2 อันไหนที่ผมผูกวิญญาณไว้ก็จะเป็น 2/2 นั่นเอง หมายความว่าเราเลือกได้ 2 boon โดยการเปลี่ยน boon แต่ละ boon เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับ สามารถคลิกเปลี่ยนได้เลยณตอนนั้นเลย แต่มันจะยุ่งยากในตอนที่เราอยากจะเปลี่ยน Spirit Binding ครับ เราจะเลือกไปผูกวิญญาณกับน้องตัวอื่นๆเนี่ย เราจะต้องกลับไปหา NPC ของเราที่อยู่ที่รับ quest ตอนที่เรารับมาตอนเลเวล 15 นะครับ เพื่อเปลี่ยนว่าเราจะผูกวิญญาณกับสัตว์ตัวอื่น นั่นเลยทำให้ Druid เนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากมากๆเลยนะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนสายในการเล่น ต่อมาก็เป็นอาชีพที่พิเศษอีกอาชีพหนึ่งนะครับ นั่นคืออาชีพของ Necromancer นั่นเอง ซึ่งเขานะครับจะมีความสามารถของ Book of the Dead ตั้งแต่ช่วงเลเวลต้นๆเลย โดยที่เขาไม่ต้องไปทำ quest นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ Golem เนี่ย quest เนี่ยจะมาในตอนที่เลเวล 25 นั่นเองครับผม โดยความสามารถของ Book of the Dead นะครับก็จะมีด้วยกัน 3 สกิลนะครับ สกิลแรกก็คือ Skeleton Warrior สกิลที่ 2 คือ Skeleton Mage ส่วนสกิลที่ 3 ก็คือ Golem นั่นเองครับ สกิลของ Skeleton Warrior นะครับก็คือการ Summon Skeleton Warrior ขึ้นมาเพื่อโจมตีหรือว่าเพื่อช่วยเราในการต่อสู้นั่นเอง ส่วน Skeleton Mage นะครับก็เช่นกันครับคือการปลุก Skeleton Mage ขึ้นมาเพื่อช่วยเราโจมตีนั่นเองครับ Golem ก็เช่นกันครับแต่ว่า Golem เนี่ยค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นสกิลแยกอีก1สกิลเราสามารถกดใช้ Golem เพื่อให้ Golem ชนิดนั้นๆมีความสามารถต่างๆออกมาเพิ่มเติมได้ด้วย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายที่ไม่ได้อยากมี summon เยอะๆนะครับคุณสามารถเลือก Sacrifice ลูกน้องของคุณได้ครับโดยที่ลูกน้องของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็น passive เพื่อเพิ่มพลังให้กับคุณแทนการที่จะออกมาช่วยต่อสู้นั่นเอง โดยคุณสามารถ Sacrifice ได้ทุกสกิลเลยตั้งแต่ Skeleton Warrior Skeleton Mage ไปจนถึง Golem เลยนะครับซึ่ง passive ของแต่ละสายแต่ละสกิลเนี่ยก็จะให้ไม่เหมือนกันด้วย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทำสกิลใน Book of the Dead หายนะครับผมแนะนำให้กด S ครับแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเจอมันเอง ทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้นะครับก็เป็นความสามารถพิเศษของแต่ละอาชีพนะครับที่จะได้ในเลเวลที่แตกต่างกันนั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงครับยังไม่ได้เล่นอาชีพไหนหรือเปล่าคอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม